สวัสดีครับท่านผู้ชมผมประสงค์ยินสุขจากช่องสมุนไพรบ้านแม่หมอนะครับ channel สมุนไพรบ้านแม่หมอนั้นจัดทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับสมุนไพรไทยขึ้นมาเพื่อเป็นการร่วมศึกษาสรรพคุณสมุนไพรสืบสานส่งเสริมและอนุรักษ์สมุนไพรไทยให้อยู่คู่กับคนไทยไปตราบนานเท่านานนะครับ ท่านผู้ชมครับในปัจจุบันนั้นมีการพัฒนาต่อยอดนำสมุนไพรนะครับมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับอย่างเช่นผลิตภัณฑ์ยารักษาโรคผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางและผลิตภัณฑ์อาหารกันอย่างแพร่หลายนะครับและในชีวิตประจำวันเรานั้นเราก็ใช้สมุนไพรนะครับมาปรุงอาหารนะครับมาทานเพื่อบำรุงร่างกายให้แข็งแรงนะครับอย่างเช่น ในกลุ่มของเครื่องเทศต่างๆนะครับ ผักต่างๆผลไม้ต่างๆรวมไปถึงสัตว์ต่างๆและธาตุต่างๆด้วยนะครับท่านผู้ชมสมุนไพรไทยนั้นไม่ใช่เรื่องไกลตัวเราเลยนะครับหากเรารู้ สรรพคุณของเขาในเบื้องต้นนะครับเราก็จะสามารถทานอาหารให้เป็นยาได้นะครับท่านผู้ชม วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาชมสมุนไพรที่พบเห็นกันได้ทั่วๆไปนะครับตามท้องไร่ท้องนานะครับ ตามที่รกร้างหรือตามข้างรั้วนะครับเป็นสมุนไพรง่ายๆนะครับหาง่ายนะครับ เกิดง่ายนะครับ สมุนไพรชนิดนี้นะครับก็คือต้นกรดน้ำนะครับต้นกรดน้ำนั้นจะมีชื่ออยู่หลายชื่อนะครับท่านผู้ชมตามท้องถิ่นต่างๆที่เรียกแตกต่างกันไปนะครับบางพื้นที่อาจจะเรียกว่าต้นกัญชานานะฮะ บางพื้นที่อาจจะเรียกต้นเทียนนานะฮะเนื่องจากว่าเขาเป็นพืชตระกูลเทียนตะกบนะครับผม บางพื้นที่อาจจะเรียกว่าต้นปีกแมลงวันนะครับเนื่องจากว่าลักษณะดอกของเขานะมันจะเป็นลักษณะเหมือนตัวแมลงวันนะฮะเหมือนปีกแมลงวันนะครับแล้วก็จะมีชื่ออื่นๆอีกอย่างเช่น ต้นขัดมอนเล็กนะครับต้นหูปลาช่อนตัวผู้นะครับแล้วแต่พื้นที่ที่จะเรียกแตกต่างกันไปนะครับแต่ในคลิปนี้ผมจะเรียกสมุนไพรชนิดนี้ว่าต้นกรดน้ำนะครับ ต้นกรดน้ำน้ำนั้นนะครับเป็นพืชประเภท พืชไม้พุ่มประเภทล้มลุกนะครับมี อายุได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีนะครับก็เป็นพืชที่ปลูกง่ายพบเห็นได้ทั่วไปนะครับ สรรพคุณของเขานั้นนะครับทั้งต้นของเขานะครับ ทั้งใบดอกลูกต้นและรากนะครับจะรสออกไปทางฝาดนะครับแต่เมื่อต้มรวมกันจะมีรสขมติดเล็กน้อยนะครับซึ่ง สมุนไพรชนิดนี้จะมีสรรพคุณเด่นนะครับในเรื่องของการลดระดับน้ำตาลในเลือดนะครับการลดความดันนะครับเนื่องจากว่ามีผลงานวิจัย พบว่ามีสารที่ช่วยลด ระดับน้ำตาลในเลือดได้จริงนะครับ และนอกจากนี้นะครับตามตำราโบราณนะครับหรือตามหนังสือเภสัชกรรมไทยนะครับก็ระบุเกี่ยวกับต้นกรดน้ำนะครับไว้ว่ากรดน้ำนั้นเป็นพืชนะครับ จำพวกไม้พุ่มล้มลุกนะครับขนาดเล็กมีอายุได้ หนึ่งถึงสอง ปีนะครับทั้งต้นจะมีรสฝาดนะครับติดขมเล็กน้อยเป็นยาสมานนะครับเป็นยา กระทุ้งพิษไข้นะครับพิษไข้กาฬไข้เหนือนะครับไข้มาลาเรียนะครับพิษไข้ตัวร้อนนะครับ ในส่วนของใบนั้นสามารถนำมาบดนะครับ ผสมกับน้ำหรือสุรานะครับพอกแก้ปวดแสบปวดร้อนแก้ผดผื่นคันนะฮะในส่วนของลูกของเขานะครับก็นำมาบดผสมน้ำหรือสุรานะครับพอกฝีทำให้ฝีนั้น ลด การอักเสบนะครับแล้วก็ทำให้ ลดการปวดนะครับ ในส่วนของ ทั้งต้นของเขายังใช้ต้มทานนะครับเป็นยาบำรุงร่างกายนะครับแล้วก็เป็นยาเจริญไฟธาตุนะครับช่วยย่อยอาหารนะครับเจริญอาหารนะครับ ช่วยแก้ปวดท้องนะครับขับพยาธินะครับแล้วก็ ช่วย แก้ปวดตามข้อได้ด้วยนะครับซึ่งสรรพคุณของเขายังมีอีกหลายอย่างนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปชมรายละเอียดเกี่ยวกับสรรพคุณและลักษณะต่างๆของต้นกรดน้ำกันครับ
สมุนไพรกรดน้ำก็จะมีชื่อเรียกตามท้องถิ่นอื่นๆได้อีกหลายๆชื่อนะครับ แถบจังหวัดจันทบุรีจะเรียกเทียนนา จังหวัดกาญจนบุรีเรียกปีกแมลงวันหรือผักปีกแมลงวัน จังหวัดตราดเรียกหูปลาช่อนตัวผู้ ส่วนภาคกลางจะเรียกกรดน้ำ กระต่ายจามใหญ่ กัญชาป่า มะไฟเดือนห้า ภาคใต้แถบจังหวัดปัตตานีจะเรียกตาลสาง ตรังจะเรียกขัดมอนเทศ แล้วก็มีชื่อเรียกอื่นๆอีกนะครับ อย่างเช่น หญ้าขัดมอนหิน หญ้าขัดมอนเล็ก หนวดแมว หญ้าขัด หญ้าหนวดแมวเป็นต้นนะครับ ลักษณะของกรดน้ำ ต้นกรดน้ำจัดเป็นพันไม้ล้มลุก อายุ สอง ปี มีความสูงประมาณ สามสิบถึงแปดสิบ เซนติเมตร หรืออาจจะสูงได้กว่านี้ ในพื้นที่ชุ่มน้ำอุดมสมบูรณ์ ต้นเป็นพุ่มแต่กิ่งแผ่สาขามาก ลำต้นมีลักษณะเป็นเหลี่ยมไม่มีขน กิ่งเล็กเรียว ขยายพันธุ์ด้วยการเพาะเมล็ด เจริญเติบโตได้ดีในดินร่วน ดินที่ระบายน้ำได้ดี ชอบความชื้นค่อนข้างมาก และแสงแดดแบบเต็มวัน เป็นพันไม้พื้นเมืองของทวีปแอฟริกาเขตร้อน ปัจจุบันพบได้ทั่วไปในเขตร้อนชื้น ส่วนในประเทศไทยพบขึ้นทุกภาค โดยมักจะขึ้นเป็นวัชพืชในที่รกร้าง ป่าผลัดใบ และพื้นดินทรายตามฝั่งแม่น้ำ ใบกรดน้ำ ใบเป็นใบเดี่ยว ออกเรียงตรงข้ามหรือเป็นวงรอบข้อ ข้อละ สามถึงสี่ ใบ แผ่นใบมีขนาดเล็กเป็นสีเขียว ลักษณะของใบเป็นรูปรีเรียว รูปใบหอกแกมรูปไข่ หรือรูปไข่แกมรูปสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัด ปลายใบแหลม โคนใบเรียวสอบ ส่วนขอบใบหยักเป็นฟันเลื่อย ตรงส่วนใกล้โคนใบมีขนาดกว้างประมาณ สองถึงสิบห้า มิลลิเมตร และยาวประมาณ ห้าถึงสามสิบห้า มิลลิเมตร ท้องใบมีต่อม ก้านใบสั้นมากหรือแทบไม่มี ดอกกรดน้ำ ดอกมีขนาดเล็กสีขาว ออกดอกเดี่ยวๆที่ง่ามใบ กลีบเลี้ยงและกลีบดอกมีวงละสี่กลีบ โคนกลีบดอกเชื่อมติดกัน ปลายแยกออกสองปาก กลีบดอกเป็นสีขาว ส่วนกลีบเลี้ยงดอกเป็นสีเขียว ดอกมีเกสรตัวผู้สี่อัน และมีเกสรตัวเมียหนึ่งอัน ดอกมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ สี่ถึงห้า มิลลิเมตร ยาวประมาณ สอง มิลลิเมตร ในต้นหนึ่งจะมีดอกมาก ผล ผลแห้ง พอแห้งจะแตกออก มีลักษณะค่อนข้างกลมหรือเป็นรูปไข่ มีขนาดประมาณ สองถึงสาม มิลลิเมตร ภายในมีผลและเมล็ดขนาดเล็กจำนวนมาก
ครับเดี๋ยวเรามาดูลักษณะต่างๆของต้นกรดน้ำหรือต้นเทียนนากันนะครับ ลักษณะของต้นกรดน้ำนั้นนะครับก็จะเป็นไม้พุ่มนะครับล้มลุกนะครับผม มีความสูงได้อยู่ประมาณเมตร เขาก็จะแตกออกมาเป็นพุ่มอย่างเงี้ยฮะในกอหนึ่งแตกออกเป็นพุ่มนะครับ มีกิ่งก้านนะครับแตกออกตามข้อนะครับตามข้อของลำต้นนะครับตลอดลำต้นนะครับต้นมีลักษณะเป็นสีเขียวสดนะครับ ต้นเป็นสีเขียวสดนะครับ ในส่วนของโคนนะครับจะเป็น วงกลมนะครับแต่ส่วนของ ปลายลำต้นนะครับจะเป็นเหลี่ยมนะครับ จะเป็นเหลี่ยมนะครับ เป็นเหลี่ยมประมาณ ห้าหก เหลี่ยมนะครับ บางต้นก็มีสี่เหลี่ยมนะครับ ส่วนของปลายอย่างนี้ก็จะเหลืออยู่สี่เหลี่ยมนะครับ เห็นไหมครับเป็นเหลี่ยมๆแบบนี้นะฮะ สีเขียวนั้นจะเป็นสีที่เขียวสดนะครับ ต้นนั้นจะมีข้อนะครับข้อข้อของเขาก็ ในช่วงข้อของเขาก็ประมาณ หนึ่งถึงสอง นิ้วนะครับช่วงข้อนะครับแล้วแต่ละข้อนั้นก็จะมี ใบนะครับออกเวียนนะครับออกเวียนรอบลำต้นนะครับสองใบบ้างนะครับสามใบบ้างสี่ใบบ้างนะครับผมในช่วงโคนอย่างนี้นะฮะก็จะส่วนใหญ่จะติดอยู่ที่สองใบนะครับ อ่าแล้วช่วงปลายนะครับจะเป็นอ่าสามใบนะครับสี่ใบนะครับผมใบก็ มีลักษณะเป็น รูปใบหอกนะครับ รูปใบหอกแล้วก็ ขอบใบนี้นะครับเป็นหยักนะครับขอบใบเป็นหยักนะครับทั้งสองข้างแต่จะไม่สมมาตรกันนะครับใต้ใบนะครับ ใบมีขนาดเล็กนะครับท่านผู้ชม ใต้ใบนั้นนะครับก็จะเห็นแขนงใบได้ชัดเจนนะครับเป็นสีเขียวนะครับ นะครับ ใบก็มีขนาดเล็กนะครับเทียบถ้าเทียบกับนิ้วมือของผมนะฮะเห็นไหมครับ เสร็จแล้วนะครับในตรงข้อนะครับก็ยังจะติดดอกและลูกนะครับตรงนี้นะฮะดอกนั้น เมื่อตอน เป็นดอกตูมนะครับก็จะเป็นลักษณะสีเขียวตูมๆแบบนี้นะครับสีเขียว นะครับเป็นลักษณะวงรีหรือวงกลมนะครับ เห็นไหมครับ นะครับเมื่อบานนั้นก็จะมีสีขาวนะครับ ดอกจะมีสีขาวมีลักษณะเหมือนปีกของแมลงนะครับบานออกสี่กลีบนะครับตรงกลางจะเป็นเกสรนะครับแล้วก็อาจจะ โค้งงอนะครับโค้งงอเหมือนกับปีกแมลงนะครับหรือปีกแมลงวันนะครับเขาจึงได้ชื่ออีกชื่อหนึ่งว่าต้นปีกแมลงวันนะครับจากลักษณะกลีบดอกของเขานั่นเองนะครับ อ่าเห็นไหมครับ จะเป็นสีขาวเล็กๆนะครับ อ่า นะครับ นี่คือลูกของเขานะครับสีน้ำตาลเป็นลูกที่แห้งแล้วนะครับเป็นลูกก็จะติดอยู่ตรง ซอกใบเหมือนกันนะครับ อย่างนี้นะครับ จะออกเป็นสีน้ำตาลนะครับ คล้ายๆกับลักษณะของพวกเทียนนะครับ นะครับเมื่อแก่เขาก็จะสลัดเมล็ดออกไปนะครับ สลัดเมล็ดออกไปนะครับ เราก็สามารถนำไปปลูกได้โดยใช้เมล็ดของเขานะครับ ในส่วนของรากนะครับ รากนั้นจะมีสีขาวนะครับรากจะมีสีขาวส่วนรากนั้นจะมีกลิ่น จะมีกลิ่นที่หอมนะครับหอมเหมือนกับพวก รากของต้นของถั่วลิสงนะครับของพืชตระกูลถั่วนะครับ นี่ก็เป็นลักษณะรวมๆนะครับ ลักษณะรวมๆของต้นกรดน้ำหรือต้นเทียนนานะครับ เดี๋ยวเราไปชมสรรพคุณอื่นๆของต้นกรดน้ำกันครับ
ประโยชน์ของต้นกรดน้ำ ชาวเขานิยมนำมาทานร่วมกันกับลาบ เมี่ยง หรือนำมาเคี้ยวกินเล่น โดยส่วนใบจะมีรสชาติฝาดหวาน หรือใช้ใส่ในแกง เพื่อเพิ่มรสชาติให้กลมกล่อม ส่วนชาวเขากะเหรี่ยงแม่ฮ่องสอน และคนเมืองจะใช้ต้นลวกกินกับน้ำพริก มีรสหวานเล็กน้อย ครับเดี๋ยวเรามาดูสรรพคุณของสมุนไพรกรดน้ำกันบ้างนะครับ เริ่มจากใบ ใบกรดน้ำมีรสฝาด ใช้เป็นยาบำรุง ใบและต้นใช้เป็นยาแก้เบาหวาน โดยใช้ลำต้นและใบสดหนึ่งกำมือ มาต้มกับน้ำสามแก้ว เคี่ยวนานสามสิบนาที ใช้แบ่งนำมาดื่มก่อนอาหาร เช้าและเย็น ใบและต้นใช้เป็นยาแก้ไอ ใบใช้เป็นยาแก้ปวดฟัน ด้วยการตำอุดบริเวณที่ปวด หรือการบดแล้วกัดอมไว้ ใบใช้เป็นยาแก้หลอดลมอักเสบ ใบ ต้นและราก ใช้เป็นยาขับลม แก้จุกเสียด ใบใช้เป็นยาขับประจำเดือน ขับระดูขาวของสตรี ใบ ดอก และผล ใช้เป็นยาแก้พิษฝี ใบ ราก และต้น ช่วยแก้อาการฟกช้ำ ใบสดนำมาต้มคั้นเอาน้ำทาหรือใช้พอกบริเวณที่เป็นแผลสด แผลถลอก แผลเรื้อรัง และช่วยห้ามเลือดได้ ด้วยการใช้ใบ บดหรือเคี้ยว แล้วปิดที่บาดแผล ดอกกรดน้ำ ดอกใช้บดหรือตำผสมกับใบหรือผล ใช้แก้พิษฝี พิษปวด ด้วยการบดหรือตำผสมน้ำหรือสุรา แล้วพอกบริเวณที่เป็นฝี หรือบริเวณที่มีอาการปวด ดอกใช้ต้มรับประทาน มีสรรพคุณช่วยเจริญไฟธาตุ ผล ผลใช้เป็นยาแก้ปวด แก้พิษฝี ส่วนผลอีกหนึ่งตำราระบุว่าเป็นยาแก้เหงือกบวม ด้วยการบด ตำ ผสมน้ำ หรือเคี้ยวอมไว้ในปาก ผลมีรสฝาดเมา ใช้เป็นยาขับพยาธิลำไส้ ราก ส่วนของรากมีสรรพคุณเป็นยาแก้โรคเบาหวานได้เช่นกันเหมือนกับใบ ราก ตามตำรายาหมอพื้นบ้าน จะใช้ทั้งต้นนำมาต้มดื่มกับน้ำ เป็นยาแก้ไข้ ลดไข้ รากใช้ต้มดื่มกับน้ำ เป็นยาแก้ไข้มาลาเรีย รากใช้เป็นยาแก้โรคหัวใจอ่อน รากใช้เป็นยาแก้บิด แก้ท้องร่วง ช่วยสมานลำไส้ รากใช้ผสมกับต้นและใบ เป็นยาขับลม แก้จุกเสียด รากใช้เป็นยาขับพยาธิ รากใช้เป็นยาแก้อาการฟกบวม ด้วยการนำมาบด หรือตำผสมกับต้นและใบ ใช้พอกบริเวณที่มีอาการ รากใช้ต้มกับน้ำดื่ม ร่วมกับลูกใต้ใบและหญ้าปันยอด เป็นยาแก้อาการปวดตามข้อ ต้น ต้นกรดมีสรรพคุณเป็นยาบำรุงธาตุ เจริญไฟธาตุ และเจริญอาหาร ต้นใช้ต้มดื่มกับน้ำ เป็นยาแก้ไข้ ลดไข้ หากเด็กเป็นไข้ ให้ใช้ลำต้นสดประมาณ สิบห้า กรัม นำมาใส่น้ำและน้ำตาลพอให้มีรสชาติ แล้วกรองเอาแต่น้ำ ดื่มรับประทาน นอกจากนี้ยังมีข้อมูลที่ระบุด้วยว่า ต้นมีสรรพคุณแก้พิษ ส่วนรากมีสรรพคุณแก้ไข้ตัวเย็น แก้เลือดเป็นพิษ ต้นเป็นยาแก้ไอ ใช้เป็นยาแก้ไอ ด้วยการใช้ลำต้นกรดน้ำสดๆประมาณ สามสิบถึงหกสิบ กรัม นำมาต้มให้เดือด แล้วเอาน้ำมารับประทานเป็นยาแก้ไอ รักษาอาการไอต่อเนื่องจากปอดร้อน หรือถ้าเป็นหวัดและไอให้ใช้ต้นกรดประมาณ สามสิบ กรัม ใบสะระแหน่ สิบ กรัม และพลูคาว สิบห้า กรัม นำมาต้มรับประทาน ต้นใช้ต้มรับประทานเป็นยาแก้อาเจียน ต้น มีรสฝาด ใช้เป็นยาแก้เหงือกบวม แก้ปากเปื่อย ต้น ใช้ต้นสดประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม นำมาตำให้ละเอียด แล้วคั้นเอาแต่น้ำ มาผสมกับน้ำผึ้ง ใช้รับประทานเป็นยาแก้เจ็บคอ ใช้ต้นเป็นยาแก้ท้องเสีย ท้องเดิน ปวดท้อง แก้ลำไส้อักเสบ ด้วยการนำต้น ประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ กรัม มาต้มน้ำรับประทาน หากลำไส้อักเสบ หรือปวดท้อง ให้ใช้ลำต้นประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ กรัม นำมาต้มให้เดือด แล้วกรองเอาแต่น้ำกิน ตามตำรายารักษาบิดติดเชื้อ จะใช้ต้นกรดสดๆ สามสิบ กรัม หยางถี่เช่า สามสิบ กรัม และข้าวเก่าประมาณ สิบถึงสิบห้า กรัม นำมาต้มน้ำรับประทานวันละหนึ่งเทียบ ต้นใช้เป็นยาขับลม แก้จุกเสียด ต้นและใบใช้เป็นยาแก้ขัดเบา ในฟิลิปปินส์จะดื่มน้ำจากต้นจากรากเป็นยาแก้ขัดเบา หรือหากมีอาการปัสสาวะขัดให้ใช้ลำต้นประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ กรัม นำมาต้มให้เดือด แล้วกรองเอาแต่น้ำกิน ต้นมีสรรพคุณช่วยลดอาการบวมน้ำที่ขา จากการปัสสาวะ ใช้ต้นสดหนึ่งกำมือ นำมาต้มกินหลังคลอด จะช่วยให้มารดาแข็งแรง และมีน้ำนมดี ต้นใช้เป็นยารักษาอาการเท้าบวม ขาบวม จากการเป็นเหน็บชา ด้วยการใช้ลำต้นสดประมาณ สามสิบ กรัม และน้ำตาลทรายแดง สามสิบ กรัม นำมาต้มกับน้ำรับประทานก่อนอาหาร ใช้กินทุกเช้า เย็น และหลังอาหาร อีกหนึ่งตำราว่าให้กินก่อนอาหารวันละสองครั้ง หมายเหตุ การใช้ส่วนของต้น ต้นสดให้ใช้ครั้งละ หกสิบถึงเก้าสิบ กรัม ส่วนยาแห้งให้ใช้ครั้งละ ยี่สิบถึงสามสิบ กรัม นำมาต้มรับประทาน ทั้งต้น ทั้งต้นในที่นี้ให้หมายถึงใช้ทั้งห้า คือใช้ทั้งต้นรวมกัน ราก ใบ ต้น ลูก ดอก ชาวเขาเผ่าแม้ว กะเหรี่ยง จะใช้ราก และทั้งต้น นำมาต้มกับน้ำดื่ม หรือเคี้ยวเป็นยาแก้ปวดท้อง แก้อาหารเป็นพิษ อาหารไม่ย่อย และแก้โรคกระเพาะอาหาร ใช้ทั้งต้น ต้มน้ำรับประทาน เป็นยาแก้โรคไทรอยด์ ชาวกะเหรี่ยง จังหวัดเชียงใหม่ จะใช้ทั้งต้น ต้มกับน้ำ แล้วเอามาใส่แผลไฟไหม้ น้ำร้อนลวก ส่วนคนเมืองจะใช้ทั้งต้น นำไปต้ม แล้วใช้ไอน้ำ มารมแผลสด ช่วยให้แผลแห้งเร็วยิ่งขึ้น ส่วนชาวม้งจะใช้ทั้งต้น นำมาต้มกับน้ำอาบรักษาอาการผดผื่นคัน ซึ่งใช้ได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ ทั้งต้น นำมาต้มกับน้ำอาบ เป็นยาแก้ไฟลามทุ่ง หรือเชื้อไวรัสตามผิวหนัง ข้อมูลทางเภสัชวิทยาของสมุนไพรกรดน้ำ พบกรดบางชนิด และสารในกลุ่มฟลาโวน ซึ่งมีฤทธิ์ยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็ง ทั้งในหลอดทดลองและในสัตว์ทดลอง สารสคอพาดูริน มีฤทธิ์ต้านเชื้อไวรัสที่ทำให้เกิดเริม พบสารกูทินอน ที่มีฤทธิ์แก้ปวด และลดการอักเสบ สารสกัดแอลกอฮอล์มีฤทธิ์ยับยั้งการบีบตัวของลำไส้ ลดระดับน้ำตาลในเลือด ต้านการเจริญเติบโตของแบคทีเรียได้บางชนิด ต้านอนุมูลอิสระ น้ำที่คั้นหรือสารสกัดได้จากรากนั้น เมื่อนำมาทดลองกับสัตว์ พบว่ามีผลต่อร่างกายของมัน เช่น ลดการเกร็งตัว การเคลื่อนไหวของลำไส้เล็กส่วนต้นของกระต่าย กระตุ้นหัวใจของคางคก และมีผลน้อยในการกระตุ้นมดลูกของหนูขาว แต่ไม่มีผลอะไรต่อกล้ามเนื้อลายหน้าท้องของคางคก และลำไส้เล็กส่วนปลายของหนูตะเภา แต่เมื่อนำมาฉีดเข้าไปในหลอดเลือดของแมว แล้วจะช่วยลดความดันโลหิตลง และลดอาการหายใจ สารที่สกัดจากแอลกอฮอล์ไม่มีพิษ ส่วนสารที่สกัดจากน้ำจะมีพิษสูงต่อหนูถีบจักร จากการทดลองความเป็นพิษพบว่า ขนาดที่ทำให้หนูถีบจักรตายครึ่งตัว เมื่อฉีดสารสกัดจากต้นด้วยน้ำและแอลกอฮอล์เข้าไปในช่องท้อง คือขนาด หนึ่ง กรัมต่อกิโลกรัม เมื่อให้คนไข้เป็นโรคเบาหวาน ทานสารสกัดอเมริน ซึ่งได้จากการสกัดจากลำต้นกรดน้ำในขนาด สิบห้าถึงยี่สิบ มิลลิกรัมต่อวัน เป็นระยะเวลา สามสิบ วัน พบว่าสามารถลดน้ำตาลในเลือดและในปัสสาวะได้ โดยปฏิกิริยาการลดจะค่อยๆลดลงทีละน้อย แต่คุณภาพของยายังห่างจากอินซูลิน เนื่องจากยาชนิดนี้ไม่ได้ทำให้ปริมาณในเลือดลดต่ำกว่าเดิม แต่อะเมรินจะช่วยธาตุเหล็กในเซรุ่ม ช่วยเพิ่มสภาพด่างในร่างกายของคนไข้ที่เป็นเบาหวาน ช่วยลดระดับเม็ดเลือดแดง และอะซิโตนในเลือด จะช่วยรักษาคนไข้ที่เป็นโรคเบาหวาน ที่มีอัลบูมินคีโตนในปัสสาวะ และมีอาการโลหิตจางได้ นอกจากนั้นยังช่วยลดไขมันในบาดแผล ทำให้บาดแผลหายเร็วอีกด้วย เมื่อปีคศ หนึ่งเก้าแปดห้า ที่ประเทศอินเดีย ได้ทำการทดลองใช้สารสกัดจากต้นกรดน้ำ ผลทดลองพบว่าสมุนไพรชนิดนี้มีฤทธิ์ลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ เมื่อปีคศ สองพันสอง ที่ประเทศอินเดียได้ทำการทดลองใช้สมุนไพรกรดน้ำกับหนูทดลองที่เป็นเบาหวาน โดยใช้สารสกัดจากใบกรดน้ำความเข้มข้น ศูนย์จุดหนึ่งห้า ศูนย์จุดสามศูนย์ ศูนย์จุดสี่ห้า กรัม ต่อกิโลกรัม โดยป้อนยาให้หนูเป็นระยะเวลานาน สี่สิบห้า วัน ผลการทดลองพบว่าสมุนไพรชนิดนี้สามารถลดระดับน้ำตาลในเลือดของหนูทดลอง ทำให้น้ำหนักตัวของหนูทดลองลดลงได้ อีกทั้งยังทำให้เกิดผลที่หนูมีความทนต่อกลูโคสได้ดีขึ้นอีกด้วย
ครับท่านผู้ชมการที่เราจะใช้สมุนไพรตัวใดๆนั้นนะครับ นอกเหนือจากการที่เราจะต้องทราบสรรพคุณของเขานะครับ สิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือขนาดและปริมาณในการใช้ และสิ่งที่สำคัญมากๆก็คือความเป็นพิษหรือโทษของสมุนไพรชนิดนั้นๆนะครับ แน่นอนว่าสมุนไพรหรือยาทุกๆชนิดนั้นย่อมมีทั้งคุณและโทษการที่เรานำไปใช้แบบผิดนะครับ ก็อาจจะเกิดโทษหรือผลข้างเคียงต่อผู้ใช้สมุนไพรได้ ท่านผู้ชมครับ สมุนไพรเดี่ยวนั้นยิ่งต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ เนื่องจากสมุนไพรเดี่ยวนั้นจะไม่มียาช่วยยาประกอบยาชูเหมือนกับยาตำรับนะครับ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมต้องศึกษาหาความรู้นะครับ ถ้าคิดจะใช้สมุนไพรผมแนะนำให้ปรึกษาแพทย์แผนไทยในทุกๆครั้งนะครับ วันนี้ผมประสงค์ดินสุขต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน ฝากกดติดตามช anel สมุนไพรบ้านแม่หมอด้วยนะครับ แล้วพบกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ